ไม่ต่อยเอ่ออะไรนะหมัดน้อยต่อยหนักอ่ามันต่อยหนักใส่นัดเดียวปั๊บเลยเวลาพูดอะไรเขาไม่พูดเยอะยาวหางว่าอะไรเขาพูดอะไรแบบว่า แบบ
คำเดียวตัดขั้วหัวใจ
แต่ คำเดียวตัดขั้วหัวใจแล้วชับชับแบบว่าถึงถึงพริกถึงขิงดีอ่ะ มาทำอะไรมันต้องไวมันจะไปช้าอย่าไปรอช้า โอเคเรามาดู ไอ คิว หนึ่งก่อนนะยกมือใครเจอ ไอ คิว หนึ่งมีคุณตองคุณติ่งแล้วใครมีเห็นไหมแบบ อ่ามาคุณมนูนอยู่ข้างหลังใช่ไหมคุณมนูนนี่ใส่ได้มาอีกรอบหนึ่งเลยนะ <laughs> เดี๋ยวต่อไปต้องมาเลี้ยงพระด้วยนะอ่ามาดูแลพระอ่า ไอ คิว หนึ่งอ่าดูของนี่ก็แล้วกันอ่ะคนข้างบนนี่ใคร ไอ คิว เท่าไหร่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอาตมาก็เขียนของอาตมาก็แล้วกันนะ อ่า ไอ คิว หนึ่งนี่คืออะไรไหม เนี่ยเลขแปดตัวเนี่ยเลขแปดตัวคือเลขอะไรนะ เลขอดีต อดีตแล้วนี่เป็นเลขอะไรสามแปดเนี่ยเป็นเลขอนาคต เห็นไหม เลขสาม อ่าเขาก็ไม่มีมา อ่าการพูดการจาหรือว่าการสื่อสารเขาไม่รู้จะพูดยังไงเจอคนเนี่ยจับไมค์พูดไม่เก่งไม่กล้าพูดไม่เลยเพราะว่าเลขสามไม่มีมาเลขแปดบริหารจัดการเงินก็ไม่เป็นเงินทำงานมาได้มาเข้าซ้ายออกขวาคนนั้นขอคนนี้ให้ก็บริหารจัดการไม่เป็นโอกาสมีก็ไม่เป็น เลขสอง ก็แยกแยะไม่เป็นอีกอันนี้คนนี้ดีคนนี้ชั่วคนนี้หลอกคนนี้ก็ไม่เป็นคือว่าสามแปดหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเห็นไหมคือว่าเขาไม่มีไม่มีติดตัวมาสักตัวเลยเขาต้องมาใช้ใช้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาต้องมาใช้อนาคตเนี่ยคือว่าสามแปดหรือว่าเลขสามเลขแปดเขาต้องมาฝึกพูดเขาพอพูดปุ๊บโอ้ยรู้สึกว่าเปิดสอนออนไลน์ขายออนไลน์เอ้ยได้ตังค์เว้ยหรืออะไรอ่าเนี่ยมาเรียนมารู้มา ฝึกฝนมาอะไรปุ๊บแล้วก็ต้องรู้จักแยกแยะเขาถึงจะอันนี้ละ เลขแปดกับเลขสามเลขสองเริ่มอะไรนะพัฒนาเริ่มขึ้นนะแต่ถ้าไม่เลขสามเลขแปดเลขสองไม่พูดไม่นะเนี่ยเดี๋ยวกับที่เมื่อวานคุณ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 อะไรนะโบตุ้ยบอกว่าคุณแม่ว่าใครที่สองสองสี่สองสองเก้าหนึ่งสองอ่าเลขเลขคุณอะไรคุณคุณคุณวาสนาสองต้องหากินกับมือใช้กับมือครับเพราะว่าเลขสองเนี่ยไหมมีมือไหมอ่าอย่างคุณคุณอ่าคุณตองเนี่ยก็ไปเกาหลีเกาหลีไปทำอะไรนะปลูกผักหรือว่าทำจับไชหรือว่าทำกิมจิหรือว่าทำนวดทำสปา ทำนวดใช่ไหมเห็นไหมใช้มือใช้มือใช้มือบางทีเนี่ยบางครั้งนะใช้มือไม่พอต้องใช้ปากนะต้องพูดด้วยต้องสอนด้วยอะไรด้วยต้องเป็นครูด้วยอะไรก็จะดีอ่าเห็นไหมอันนี้ก็ต้องฝึกเหมือนกันคนที่ ไอ คิว หนึ่งเนี่ยเหมือนกันเห็นไหมอย่างกับเลขหก ของคุณติ่งสามก็ไม่มีโอ้โหตอนเมื่อก่อนเนี่ยกว่าจะมาฝึกพูดได้จนถึงปัจจุบันนี้ใช้เวลานานมากนะเหมือนกับการรักษาการสอบเงินเราสอบกว่าจะได้ใบนั่นสอบกี่ครั้งไปสอบกี่ครั้ง
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวได้เลยอ่ะโอ้ อ๋อใช่อันนี้มันใช้ ไอ คิว เจ็ดการทำเจ็ดความคิดสูงแต่ความคิดเนี่ย อันนี้เราจะมาเปรียบเทียบว่าเป็นไงอ๋อใช่ ไอ คิว เจ็ดนี่ทีเดียวได้เลย โอเคสามสามหกหกนี่ไม่มีมาเห็นไหมความคิด สามสามไม่มีมาไม่มีความคิดไม่มีมาเลยต้องมาฝึกฝน ต้องฝึกพูดแล้วก็เรียนรู้เหมือนกันคนที่ ไอ คิว หนึ่งเนี่ยนะส่วนมากเนี่ยจะเป็นยังไงอ่ะ คือว่า ไปเรียนอะไรสมมติเราไปเรียนตอกเส้นเราไม่รู้เลยตอกเส้นเนี่ยมาจากไหนตอกเส้นมาเป็นยังไงใครเป็นคนดำริมาก่อนเนี่ยเราต้องไปนับเลขศูนย์เลยจากที่นี่เลยจากเลขศูนย์จะเรียนรู้อะไรเนี่ยเริ่มต้นจากศูนย์เลยว่างเปล่าเลยไม่รู้อะไรค่อยๆค่อยๆจนรู้จนจบ เป็นไหมคุณคุณตองคุณติ่งคุณมนูนเป็นไหม อ่าเรียนรู้อะไรเนี่ยเราจะนับจากเลขศูนย์แต่บางทีเราต้องเอาแยกกับการกระทำนะนี่ความคิดบางทีจะเป็นอย่างนี้นะเลขศูนย์เนี่ยเลขศูนย์เนี่ยเหมือนกับเราอนุบาลกอไก่ขอไก่ A B C บวกลบคูณหารก็ค่อยๆขยับมาอ่าคือว่าไปสัมผัสไปเรียนรู้อะไรเนี่ยคือว่าเป็นการที่แบบว่าอ่าอะไรนะต้องเริ่มต้นนับหนึ่งนับหนึ่งแบบว่าเนี่ยอย่างสมมติเราจะสร้างบ้านเราไม่รู้วิธีการสร้างอ๋อต้องอะไรตอกดินก่อนต้อง มีแปลนเขียวก่อนต้องอะไรก่อนค่อยๆสร้างทำอะไรก็คือว่านับหนึ่งใหม่ เราเหมือนกันเลขศูนย์นี่ก็ ระยะหนึ่งเนี่ยเหมือนกันเด็กอนุบาลเด็กประถมเป็นไงบ้าง อ่าเหมือนกับเข้ามาโรงเรียนปปเจ็ดขวบเนี่ยมันไม่มีอะไรไม่รู้เนี่ยมันก็ต้องในหมดเลยรับนับหนึ่งใหม่แต่คนนี้จะช้าเนี่ยเวลาเรียนอะไรเนี่ยต้องถูกในอาครูหรืออาจารย์หรือพ่อแม่ต้องผลักต้องดันหน่อยถ้าไม่ดันนี่ไม่ไปโรงเรียนไม่ขี้เกียจโรงเรียนไม่ทันเพื่อนอะไรบางทีนะ เป็นไหมเป็นไหมคุณตองเป็นไหมไม่ไม่ในตอนตอนเป็นเด็กๆเรียนช้าหน่อยเนาะใช่ไหมเราว่าไม่ได้โง่นะแต่มันช้ากว่าคนอื่นนะ
ไม่ได้โง่แค่ช้าเฉย
แต่ไม่แน่นะอย่าอย่าไปอันนี้ไอคิวนี่ตอนนี้จะมาเอามารหัสช่วงวัยวัยช่วงนี้นะที่จริงมันดูไอ้ตัวเขียวตัวภายภายในนี่ได้อยู่พอมาถึงขยับมาตัวภายในเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงนะอ่ามีการเปลี่ยนแปลงอาจจะโอ้โหจาก ไอ คิว ไอ คิว หนึ่งกลายเป็น ไอ คิว เจ็ดเลยก็มีนะ ฉลาดขึ้นเลยบางคนเนี่ยตอนเด็กนี่ฉลาดพอโตขึ้นมาโง่บางคนตอนเด็กนี่โง่แต่โตขึ้นมาฉลาด อาตมาเนี่ยอยู่แบบไหนอาตมาอยู่สายที่ว่าตอนเด็กเนี่ยใครมองอาตมาหน้าตาเนี่ยอาตมาโง่น่าดูอ่ะหน้าตามันเพราะเราพูดไปเป็นหน้าตาอาตมาเหมือนเหมือนอาจงเนี่ย ซื่อๆซื่อๆเนี่ยเรามองอาจงยังไงก็หน้าตาอาตมาเมื่อก่อนเนี่ยมองโง่ๆซื่อๆแต่คนไม่พูดเนี่ยไม่น่ากลัวคนคนไม่พูดเนี่ยคนพูดเนี่ยไม่น่ากลัวกลัวคนที่ไม่พูดไม่รู้มันคิดอะไรนะมันอะไรเราไม่พูดแต่คนพูดเนี่ยเราเห็นเออมันใช่ไหมเออเราไม่ออกนะแต่คนพูดเนี่ยอาตมาเมื่อก่อนก็เนี่ยคนก็กลัวๆมันเพราะอาตมาพูดไปได้เอ็นมันจะมีมาไหมไหนอะไรเนี่ยนักมวยเหมือนกันสังเกตอะไรมันมันคนเรามันจะมีทั้งหมูทั้งหมูนะ โอเค ไอ คิว หนึ่งนี่ส่วนมาก ไอ คิว หนึ่งเนี่ยอยู่ระหว่างคือว่าตอนเด็กๆมีปัญหาแล้วโตขึ้นมาหรือว่าจะทำงานจะอะไรเนี่ยคือว่าส่วนมากชีวิตเนี่ยเด็กๆเราเด็กๆเราก็จะอยู่กับพ่อแม่ใช่ไหมมีปัญหาแล้วก็จะไปปรึกษาพ่อแม่จะแต่งงานจะทำงานจะเรียนสายไหนอะไรก็จะไปหาพ่อแม่จะไปถามพ่อแม่ก็ให้พ่อแม่เสนอว่าเฮ้ยไปเรียนนี่นะเรียนหมอนะเรียนนักการเมืองนะเรียนนี่อ่าเรียนตำรวจเป็นทหารก็ไปพ่อแม่บอกไปตรงไหนก็ไปตรงนั้นไม่เป็นตัวของเองเพราะว่าเด็กๆนี่มัน
ได้เลยครับ
อ่านี่
ขี่จักรยานไปลง
เป็น ที่ปรึกษาคือพ่อแม่เป็นที่ปรึกษาดีที่สุดถามพ่อแม่นะ
นะ
ไอ คิว หนึ่ง
จักรยานแล้วไป
อ่ะต่อมามาดู ไอ คิว สองละ ไอ คิวสอง
ฮะหมด
เมื่อกี้เห็นแวบๆ ไอ คิว สองนี่ใคร คุณป้านะ
ธนาคาร
คุณป้านี่ ไอ คิว สองเห็นไหมเลขสามไม่มี
ซื้อ กี่วัน
เลขศูนย์มีมาละเลขสามไม่มี
พอ
แต่ที่ความคิดเจ็ดนะสองมันมีเลขศูนย์มาละ
กลับ
คุณป้านี่ต้องเขามาที่อะไรนะมีศูนย์มาละเลขศูนย์นี่คืออะไรพูดเนี่ยที่จริงไม่เป็นนะ
อันนี้คนที่
เลขสามเนี่ยพูดไม่ได้เอามาแต่เลขศูนย์เนี่ยพอดี
ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นใช้ไม่ได้ หน้าจอแตกขนาดนี้
มีอยู่ๆคนก็ถีบขึ้นให้ขึ้นเวทีร้องเพลงที่จริงไม่ค่อยร้องเพลงพอจับไมค์ได้ปั๊บโหร้องไปเลยหรือว่าอะไรคนไม่ค่อยอยากจะพูดแต่คนถีบขึ้นมาเอ๊ะมันพูดเลยก็มันต้องมีจังหวะมีดนตรีมีคีย์มีอะไรปั๊บนะขอให้มันพร้อมเพรียงปั๊บปั๊บมันจะไปของมันเองละอ่าในเลขศูนย์นี่มันเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะไรมันพร้อมเลยก็แอปเปิลมันสุกสุกสุกมันก็ต้องร่วงละหรือว่าอะไรทุกสิ่งทุกสิ่งอย่างมันถึงเวลาแบบมันถึงปัญญาบรรลุธรรมแล้วที่ว่าเลขสามศูนย์สามหรือสี่ศูนย์สี่อะไรเนี่ยมันรอจังหวะรอระเบิดอะไรเนี่ยเลขสองนี่มันมีของเก่ามาแล้วดูโอกาสดูศูนย์นี่มันอยู่ข้างในมาอยู่ข้างใน อ่าเดี๋ยวมีใครสองอีกเดี๋ยวเห็นมีแป๊บๆอยู่นะ อันนี้นี่คุณคุณหน้าเลขสอง อันนี้ปีลบปีบวกเนี่ย ไอ้ไอ้คุณอ๋อคุณหน้าใช่สี่อ่าเห็นไหมสี่ไม่มีเลขสี่นี่ออกกันไหนโห เลือกนักเรียนได้มากี่คนรอบเนี้ย โทรมายกเลิกหมดเลยมาถามราคาเสร็จแล้วยกโหมันน่าจะอย่าให้วางสายเลยคุยจนแบบว่าให้เขาอันนี้หน่อยให้เขายอมมาก่อน เลขอ่าเลขหนึ่งเห็นไหมเลขหนึ่งมีมาเลขสามเห็นไหม
ลูกค้าถามว่า
สังเกตไหมเลขสามพัฒนาได้ยังเราอาตมาเนี่ยดัน
ไม่มีวัด
คุณหัวหน้าเนี่ยขึ้นมาพูดสองวันแล้วไม่ยอมพูดสุดท้ายต้องเอาคุณโอ๊ตมาเล่นดนตรีเอาคุณโอ๊ตเล่นดนตรีเอาคุณโปตุ้ยขึ้นมาเอาคุณว่าคุณคุณอะไรนะคุณหัวหน้า ไม่มีเวลาพูดนะหมดแล้วแต่เมื่อก่อนนะอาตมามีลูกศิษย์เลขาเนี่ยถ้าเห็นไม้ว่างปุ๊บโต๊ะว่างปุ๊บเนี่ยอาตมากำลังงงงงงอาตมาไม่ได้คันขึ้นแกก็จะพูดของแกไปอาตมาเดินไปเดินมาแต่งตัวเรียบร้อยแล้วส่งซิกเนอร์ตักตักไปดูอ่ะลงละเวทีได้ละอาจารย์มาแล้ว แกจะไม่ให้เวทีว่างเลยพูดได้แสดงว่าเขาใช้ได้คนพูดแต่สามเนี่ยคุณหัวหน้าต้องฝึก เพราะว่าอนาคตใช่ไหมเลขสามเนี่ยต้องฝึกเลขหนึ่ง ไม่ต้องฝึกแล้วเลขหนึ่งนี่ตัวกูตัวอัตตาตัวอัตโนมัติได้แต่เลขสี่เป็นไงบ้างกลัวเหมือนกับเรามายืนบนหน้ากระดานนะใครกำลัง เล็งอะไรนะ sniper ไม่ใช่ sniper อะไรนะ
Sniper
sniper จะฆ่าเราหรือเปล่าเนี่ยเรามายืนมันกลัวไปหมดเอ๊ะจับไมค์มันยืนข้างหน้าห้องอะไรเนี่ยเนี่ยอาตมาก็เพราะอาตมาก็เลขเหมือนกับคนคนหน้าเหมือนกันเลยสามหนึ่งสี่อาตมาก็เป็นเหมือนกันนะเป็นกลัวจับไมค์เนี่ยเราพูดผิดพูดถูกพูดอะไรตอนหลังเนี่ยอาจารย์ที่สอนรหัสชีวิตบอกไม่ต้องไปกลัวเลยผิดก็พูดถูกก็พูดถูกถูกผิดผิดผิดถูกถูกมั่วมั่วมั่วไปเดี๋ยวมันก็ถูกเองมันเอ๊ะเราตอนตอนหลังเนี่ยบางทีอาตมาพูดเนี่ยอาตมาก็ไม่รู้หรอกเวลาอาตมาติดนิสัยอาจารย์อาตมาอาจารย์ชยศอ่าเวลาท่านพูดท่านจะหลับตาพูดเวลาสอนท่านก็หลับตาพูดพูดลืมตามานักเรียนหายหมดเลย อาตมาเริ่มติดนะเวลาท่านพูดอะไรทำไมบางคนถามอาจารย์ทำไมเวลาพูดอาจารย์ทำไม่อยากจะให้ไปเจอคนสวยๆแล้วปิ๊งเดี๋ยวสายตาจิตมันมันพูดไม่ได้หลับตาปุ๊บไม่รู้ใครมาส่งขึ้นมันก็พูดแต่บางทีพูดยาวได้ทั้งวันอ่าอาตมาบางครั้งเนี่ยอาตมาชอบหลับตาพูดแต่ถ้าหลับตาพูดไม่รู้ลืมตามาพวกเราหนีหมดแต่ตอนหลังนี่ที่จริง ภาษาหรือบุคลิกการหลับตาพูดเนี่ยมันก็มีความหมายมันไม่มันไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่มันต้องลืมตาต้องจ้องตาอาตมาสังเกตอาตมาไปหาครูบาอาจารย์อย่างกับหลวงพ่อวัดดอนจันทร์เนี่ยเวลาเราไปกราบท่านคุยกับท่านนะ ท่านจ้องมาเลยนะท่านสายตาเนี่ย ถ้าเราไม่หลบท่านก็ไม่หลบนะท่านจ้องจ้องแบบว่าโอ้โหแบบว่าแบบไม่ได้เจอกันมานานแล้วจ้องปุ๊บโอ้โหเสร็จแล้วเรากำลังจะถามอยู่เฮ้ยท่านตอบปัญหาเราเรียบร้อยแล้วเฮ้ยท่านรู้เราได้ยังไงเนี่ยเนี่ยบางทีนะเลยเข้าใจเลยอ๋อท่านใช้ตาที่สามส่งขึ้นไปปุ๊บเนี่ยเหมือนกับไป องค์ดาลายลามะหรืออะไรนะใครใครที่โดนหลวงพ่อครูอาจารย์จ้องตาไปปุ๊บเนี่ยแสดงท่านโฟกัสไปที่เราแล้วท่านจ้องไปที่เราอันนี้เหมือนกัน อะไรนะต้อง ไอ คิว สองเนี่ยเนี่ยไหมต้องกล้าต้องอะไรต้องสี่เนี่ยต้องต้องฝึกต้องอะไรเนี่ยเลขรหัสชีวิตอะไรต้องฝึกเพราะเรามีเรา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 แต่เอาแต่อะไรนะเลขหนึ่งมาแต่เลขสามเลขสี่เราต้องพัฒนา เข้าใจหรือยัง ไอ คิว อี คิว เนี่ยอันไหนที่มันก็ฉลาดขึ้นมาหน่อยละมอต้นละอ่ามอต้นนี่ฉลาดขึ้นมาหน่อยมอต้นนี่เป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอ่าปฐมเออไม่ใช่ปฐมมอต้นอันนี้ก็บางทีก็เรียนบ้างไม่เรียนบ้างเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างสังเกตคุณคนหน้านี่มาเรียนเนี่ยมาเรียนอยู่ประมาณตั้งแต่ อาตมากลับมาตั้งแต่มีนาแล้ว รู้ว่าการอาตมาก็มาเพื่อมีนาเมษาพฤษภาเมษาไม่ได้เปิดนะมีนา พฤษภามิถุนา
สองรอบไม่ได้เรียนสองรอบแรกไม่ได้เรียน
ไม่ได้เรียนใช่ไหมเออเนี่ย
ไม่ได้เข้าห้องเรียนเลย
ไม่ได้เข้าห้องเรียนเลยไปนั่งอยู่เป็นอะไรสังเกตการณ์เขาเรียกสองในพวกสังเกตการณ์ อยู่รอบๆห้องนะลงทะเบียน เนี่ย ถือว่า อะไรนะเขาว่า เลขสองเนี่ย ต้องอะไร ไอ คิว สองเนี่ยมันต้องอะไรนะต้องขยัน active นะ อ่ะ อันนี้พ่อแม่เลขสองนี่มมต้นนี่อยู่ระหว่างไหนสิบสามสิบสี่สิบห้าอันนี้อันนี้จะมีปัญหาไปปรึกษาคุณครู มีปัญหา ต่อยกันหรือว่าอะไรแกไปรายงานคุณครูแล้วคุณครูคนนี้ตีฉันคนนั้นตีฉันเป็นเป็นเราปรึกษาคุณครูพ่ออันนี้แม่อันนี้ปรึกษาคุณครูต่อไปเรามาดู ไอ คิว สามอันนี้มี ไอ คิว สามไหมเอ๊ะทำไมไม่มีอ่ะ มีเอ๊ะมีไหม ไม่มี ไอ คิว สามอ่ะโอ้ไหนไหนไม่มี ไอ คิว สามเลย มี ไอ คิว สามต้องมีสักคนหนึ่งสิ มี อ่าอันนี้อ่าเรามาดูสี่มีไหม อันนี้สี่มีไหมเนี่ยเดี๋ยว
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม หนึ่งมีไหม
มี
มี สามมีไหม
มี
มี ถูกเห็นไหมถูกถูกผิดอ่าถูกผิดไอ
ไอคิวสาม
คิว สาม ไอ คิว สามเห็นไหมอาตมา มีของเก่ามาแล้วพูดโอ้โหพอไปเรียนอาตมาเพิ่งรู้ว่าการพูดนี่ต้องไปเรียนไม่ใช่ไม่ไปเรียนอ่าอาตมามีของเก่ามาแล้วบางทีอาตมาเลยหลายเลยเป็นหลายภาษาเลยลิ้นมาเลยพันกันนะเลยลิ้นมันพันเนี่ยมันสามพูดได้หนึ่งเนี่ยอาตมาพึ่งตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ตั้งแต่อายุ สิบสามขวบอาตมาสร้างกุฏิเองเนี่ยอันเนี้ยหลังหลังบ้านเนี่ยตอนอาตมาไปอยู่ขุนหยวกเนี่ยอาตมาไปตัดเสาขุดเสาทำบ้านทำหลังคาใบตองตึงอ่าขุดหลังอายุสิบสามสิบสี่เนี่ยมาทำกุฏิอยู่เองได้ ขุดชงขุดส้วมทำอะไรเนี่ยก่อฉาบอัดดิน ดินประสานอะไรทำเองหมดอยู่ในป่านะอ่าแล้วก็นี่เนี่ยอาตมาโอ้หรือว่าแต่พูดเนี่ยอาตมาพูดไม่ค่อยได้อาตมาอยากจะพูดแต่พึ่งตัวเองตั้งแต่เด็กเลยไปอยู่ไต้หวันก็เหมือนกันขับรถก็เหมือนกันทุกอย่างอาตมาไม่ค่อยชอบคนอื่นบางทีเนี่ยให้คนอื่นขับมันไม่เหมือนเราขับรู้สึกเราขับไปปลอดภัยที่สุดแต่คนอื่นเนี่ยนั่งรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย เพราะเราขับไวเลย น้องนี่เลยนะ โอเคนั้นเลขสามมันจะมีของเก่ามาแล้วไหมเลขสามมาแล้วเลขหนึ่งมาแล้วแต่เลขสี่ไม่มีเนี่ยความกลัวความเนี่ยอาตมาฆ่าความกลัวได้เมื่อไหร่หรือเปล่า เพิ่งห้าสิบสองปีที่ผ่านมาอายุห้าสิบสองที่ผ่านมาอะไรกลัวๆทั้งหลายเนี่ยอาตมารู้สึกว่า ทิ้งไปเลยทำไมถึงทิ้งไปเพราะผ่านอะไรความตายมาแล้วไปเข้าป่ามาผ่าน ไปกินยาทดลองตายไปอ๋อมันก็แค่นี้เองอะไรที่เรากลัวๆหลายมันไม่มีอะไรน่ากลัวตายไปไม่มีอะไรหรอกฮะ
กินกินที่ไหนครับอาจารย์ยายาทดลองตาย
ยายานั่นกินที่อเมซอนเนี่ย
อ๋อ
ดื่มที่อเมซอนที่เรียกว่ายาวาสก้าเนี่ยนะครับยาทดลองตายไม่ใช่ว่ายาทดลองตายเราไปกินแลนเน็ตนะไม่ไม่ได้แนะนำไปกินแลนเน็ตอันนั้นกินปั๊บว่าไปเลยนะไม่
นี่ยาเบอร์หนู โอ้นึกอาจารย์กินยาเบอร์หนู
มันไม่กลับมานะ แต่แต่อายาวาสก้าเนี่ยที่จริงเมื่อวานเย็นว่าจะพูดแต่พอดีมันดึกไปเลยก็ไม่ได้พูดน้ำมันที่สีมันมาเหมือนเหมือนของคนอะไรนะคุณมังกรนั่นแหละสีมันจะเป็นสีออกมันโกโก้เนี่ยมันโกโก้น้ำตาลน้ำตาลแล้วเข้มข้นแล้วก็โคตรขมเลยนะขมมากๆเลยนะมันคั้นมาขมเนี่ยดื่มไปปั๊บมันก็จะอยู่สภาวะตาย ตายตายกับถ้าภาษาพระนี่ว่าอยู่กึ่งเป็นกึ่งตายอ่ะ
อ่า
จะตื่นก็ไม่ใช่จะหลับก็ไม่ใช่รู้ก็ไม่รู้มึนมันอยู่ระหว่างมึนๆถ้าใครเคยเจอถ้าเป็นเด็กๆอาตมาตอนเป็นเด็กอาตมาก็เกเรนิดหน่อยมันจะพอดีเกเรนี่คืออะไรเลยเข้าป่าเข้าป่าเสร็จแล้วไปเบื่อป่าเบื่อป่าเนี่ยก็เถาวงเถาวันไม่รู้เครืออะไรอาตมาจำไม่ได้ตอนเป็นเด็กเราไปเข้าป่าปุ๊บเราก็จะเอาเครือมาเราตกปลาอะไรไม่ได้แล้วปลามันไม่รู้อยู่ในหลืบในรูเลยแล้วก็เอาอะไรนะเครือมาทุบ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 เสร็จแล้วมาเกลื่อนเกลื่อนน้ำสักแป๊บนึงนะน้ำมันไหลไปปุ๊บปลามันลอยมากระตัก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 ออกมาแล้วก็โผล่แล้วก็จับปลาใครเคยบ้างตอนเด็กๆเคยไหม
เออร่างตาย เคยครับ
นั่นเคยนะถ้าอยู่บ้านนอกอยู่อะไรเคยเพราะปลาฮะ
ยังไหลไหลแดง ไหลแดงครับ
ไหลแดงนะครับไหลแดงเนี่ยแต่มาว่าไม่รู้ว่าเอามาใช้ใน
ไหลแดงว่าโขกโขก แล้วเมา
ทำอายอสก้าได้หรือเปล่าไหลแดงไม่ทราบนะเพราะว่ามันทำให้ปลามันแค่มึนๆเมาๆพอมึนมาปุ๊บมันลอยมาปุ๊บมันไม่ตายเราก็ตักมาตักมาปุ๊บสักพักบางทีมันก็ฟื้นละเนี่ยอันนั้นมันคล้ายๆทำนองนั้นมันเป็นกันตายผ่านความตายมาปุ๊บเนี่ยเราถึงรู้ว่าอ๋อ
แต่เราเราเรากินเราต้องมาแช่น้ำให้ปลามันคลายตัวแล้วน้ำ
มันไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วเมื่อก่อนเรามาจากกลัวหมดเลย
น้ำ เนี่ยเรากินเรา
ครั้งคืนแรกนะไปมาไปนอนที่ในป่าเมซอนเนี่ยรู้ป่ะมันเป็นศาลาโล่งหมดเลยนะแล้วก็เหมือนกับคอกหมูเราเคยเห็นคอกหมูไหมมันจะมีไม้ไม้แปะอยู่
เราเราเรากินแล้วงงเลย สมมติว่าทำไมไม่ตาย เราจับง่ายไหมเรากิน
รอบๆข้างประมาณสักสามแผ่น
มันจะลอยขึ้นมา
แต่ราคามันต่ำนะต่ำนะเป็นราคามุงจากอาตมามีรูปอยู่ เสร็จแล้วโอ้โห
แต่ถ้าน้ำไหลไม่ค่อยดี
เข้าไปปุ๊บ บ้านผู้ใหญ่บ้านนี่จะอยู่ประมาณเลยบ้านแดงประมาณสักสามสี่ห้าร้อยเมตรนั่นนะไกลอยู่ต้องเดินข้ามคลองไปขึ้นไปบนเนินเพราะว่ามันต้องทางบนข้างบนน่ะเขามีไฟฟ้าถึงอยู่มีอินเทอร์เน็ตถึงอยู่แต่เข้ามาในชุมชนในอะไรนะในฮอที่เขาจัดกิจกรรมเนี่ยไม่มีอาตมาไปนอน
ต้อง ปาก
นอนเสร็จปุ๊บคืนแรกเนี่ยโอ้โหไปถึงบ่ายสามเสร็จแล้วกินข้าวกินอะไรเสร็จแล้วก็อาบน้ำอาบอะไรอาบน้ำก็ห้องน้ำก็อยู่นะเหมือนเหมือนไกลนะดูเดินไปดู พอมานอนเขาก็ที่แรกไปปุ๊บไม่มีกฎไม่มีอะไรกูจะยุงกัดเขาว่ามีมีมุ้งเขาเอามุ้งมาครอบให้เหมือนมันกระกดมาครอบ โอ้พอกลางคืนมาปุ๊บนี่ ทั้งเสียงลมฝนตก กิ่งไม้หักโอ้โหเจ้าที่เจ้าทางแรงมากเลยทักทาย ไม่ได้หลับนะเกือบเที่ยงคืนนะเอาไงดีวะพอลมมาฝนมาไอ้สายไฟโซลาร์เซลล์ที่มาปุ๊บมันดับยังไงไฟมืดตึ๊บเลยอ่าเราความมืดเนี่ยอาตมาเป็นคนที่กลัวความมืดนะเพราะเลขสี่ตอนเป็นเด็กเนี่ย โยมพ่อโยมแม่หรืออะไรเนี่ยจะชอบหยอกว่าเนี่ยเพราะว่าอะไรความมืดผีผีอะไรนะ
ไอ้ที่อาจารย์ไปมันไม่มีไฟฟ้าเหรอครับที่
ไม่มีไม่มีแต่เขาใช้โซลาร์เซลล์แต่ในฮอเนี่ยเขาไม่พยายามเขาไม่ใช้ไฟฟ้าเขาจะใช้แต่เฉพาะอะไรนะอ่าโซลาร์เซลล์อ่า
ที่ที่ อ่ะแล้วแล้วพวกหุงหม้อหุงข้าวแอร์เออครับ
ไม่มีไม่มีแอร์
อ่ะ
อ่าแอร์ก็ไม่มีพัดลมก็ไม่มีเออ
ไม่ไปแล้วนะ
นี่บางทีเนี่ยเสื้อมันเนี่ยถอดหมดเลยไม่ได้ใส่ใส่แต่เสื้อกั๊กข้างในอ่าร้อนเพราะถ้าเจอหน้าร้อนแต่ต้องไปดูว่าหน้าไหนแต่อากาศก็เย็นๆนะกลางคืนก็ต้องบางทีต้องเอาเนี่ยจีวรอะไรห่มได้อยู่อะไรเนี่ย ก็โอ้โหไม่นอนไม่หลับก็นั่งเครื่องมาได้ที่อุดหูมาเลยอ่ะมันดับมืดปุ๊บลืมตามามืดหมดหมดหมดแล้ว
อุ้ยขนลุกเลยว่ะ
อุดหูแล้วตายก็ตายแล้วนอน
อยู่ได้
ตื่นมาปุ๊บอ่ะไอ้ที่หูมันหลุดเมื่อไหร่ได้ยินเสียงไก่ขันเอ๊ะเอ๊ะฮะกูรอดไปแล้วหนึ่งคืน <laughs> ลูกออกมาแล้วรอดแล้วตายแล้วอันนี้ไม่น่ากลัวเท่าไหร่อันนี้แค่ความกลัวความมืดความอะไรรู้สึกว่านอนได้เพราะว่ามันยังไงไม่ได้ตายหรอก มันมันไม่พูดถึงมันไม่ปลอดภัยนะถ้าในใจเราก็กลัวเลยกลัวเสือจะเข้ามาเราดูใน YouTube ดูอะไรเนี่ยว่าโอ้โหสิงสาราสัตว์ตัวอ่ะไงก็เอาวะตายก็ตายผ่านไปปุ๊บคืนที่สองพอคืนที่สองมีแขกเข้ามาแล้วมีคุณหมอเขาเริ่มมาเข้ามาคลอดแล้วมีคนมานอนตรงข้ามจะมานอนอยู่ศาลานี้เขานอนอยู่ศาลาหนึ่งนะก็เห็นไฟแล้วอยู่ก็เลยมีคู่นอนแล้วยังไงมีคน ตายกับเราแล้วว่างานนี้เออก็นอนไปคืนที่สองพันไปสามมันไม่มีอะไรคืนที่สามที่สี่มีคนเข้ามากันสามสามสิบกว่าคนนอนเออเลยก็เออรู้สึกว่าจะปลอดภัยแล้วเราไม่มีอะไรเพราะแต่ที่กลัวที่สุดนะที่กินยานั่นกินยานี่มันน่ากลัวที่ว่ามันโอ้มันเอาเราแบบ เหมือนเอาไปตายเลยเหมือนกับเนี่ยเหมือนกับใครที่กินเปาลาเฟ่เมื่อคืนเนี่ยสองคนเนี่ยข้างหน้าเนี่ยโอ้โหทั้งหนังทั้งอะไรนี่ออกมาหมดพวกโอ้โหแบบว่าทั้งไส้ทั้งพุงออกมาหมดเลยนั้นน่ากลัวมากเลยแต่ผ่านไปแล้วเรารู้สึกว่าโอ้พอผ่านไปนะเหมือนได้ได้ชีวิตกลับมาใหม่เลยเลยไอ้ความกลัวเนี่ยอาตมาหลังๆเนี่ยอาตมาสังเกตอาตมาไปไต้หวันก็ดีไปล่าสุดนี่นะปกติเนี่ยหลวงพ่อจะไม่ให้อาตมาอยู่ตรงกลางใส่ชุดแดงเอ่อเอ่อเวลาสวดมนต์ทำดีเอ๊ะตอนนี้หลวงพ่อเฮ้ย กูกราบพระไม่ไหวแล้วเนี่ยมึงอยู่กลางๆนะเฮ้ยหลวงพ่ออะไรให้เราอยู่ก็อยู่ก็อยู่ รู้สึกนิ่งนะไปอินโดนีเซียไปที่ไหน เราเขาเริ่มแล้วให้เราเป็นอะไรนะอาจารย์อยู่ตรงกลางนะ ทุกครั้งเนี่ยจะมายืนตรงกลางเลยทำพิธีอะไรพวกนั้นจะสั่น เอาเอาแล้วไม่สนเอ๊ะรู้สึกว่าจิตมันนิ่งขึ้นเยอะแม้แต่รู้สึกว่าใครมาด่ามาว่าอาตมาเนี่ยอาตมาก็ไม่เคยเคยเคยได้ยินใครด่าใครว่านานแล้วนะวันก่อนที่จะเริ่มเนี่ยมีคนมาด่าอาตมาเป็นยี่สิบห้านาทีอาตมาก็ฟังจนจบนะปกติถ้าคนด่าเราเนี่ยเราไม่ฟังเลยใช่ไหมแต่มันก็ฟังจนจบฟังจบแล้วเขาด่าเราเอ๊ะอาตมาไม่มีความโมโหเลยเมื่อเช้าอยู่ก็ได้มัน
อ๋อ
อาจารย์อาจารย์ไม่สะทกสะท้านเลยนะด่าคือไม่มีอะไร
อาจารย์อาจารย์สุรยุทธ์ วัดป่าบ้านตา
ถ้าเราไปมองจะไม่เห็นอาตมาไม่มีอะไรเลยเราก็ไม่มีอะไรเลยเขาว่าเราก็ถูกหมดแล้วใส่ชุดสีดำเราหัวโล้นก็ถูกเลยหัวโล้นก็สีดำเราจะไม่ผมไว้ผมยาวเขาว่าเราถูกหมดเราว่าเรา
อุดร ชโลสลา เขาเขามี ชย ลูกศิษย์ของวัด
เราไม่มีผิดอะไรเขาว่าอะไรก็ช่าง
เป็นพระมหาบวช
ก็ ก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรเงี้ย
อายุยี่
นั่นอาตมาก็โอ้ถ้าเมื่อก่อนนี้ไม่ได้นะถ้ามึงว่ากูอย่างเงี้ยกูขออัดกลับไป
เคยเป็น ผมเคยไปอยู่วัดมา
สักรอบสองรอบก็เอากันแล้วตุ้มตั้มตุ้มตั้มนะ
ก็คุย ท่านที่นั่น
แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าโอ้มันเย็นลงเย็นลง
เออ
โอเค เอาไปถึงไหนละไปถึงอเมซอนนั่นละถ้าเราลืมกลับมาอย่าไปถามอเมซอนเยอะเลย
ใหญ่ เลขสาม เลขสาม
อ่าสามใช่ไหมสี่อ่าต่อไปอ๋อรอบนี้ ไอ คิว สี่เยอะเลยไอ้สามนี่ปรึกษาใคร ปรึกษาเพื่อน อ่าลืมไปปรึกษาเพื่อนนี่เพื่อนเลยถ้าจะมาเป็นผู้ชายแต่มันก็ถามผู้ชายผู้ชายเพศเดียวกันถ้าเราเป็นผู้หญิงก็ถามเพศผู้หญิงด้วยกันอ่าหรือว่าอันนี้จะเป็นเพศเพศอ่าเพศเพศอ่าอันเนี้ยเพื่อนกันอ่ามีปัญหาก็ปรึกษาเพื่อนอ่าต่อไป ไอ คิว สี่นี่อันนี้สี่นะอ่าใครนะห้ามี